บ้าน ไปเบิ่งพออยู่ห้องประเทศ รถไงเลย คอยเอามาตั้งแต่พูนก็ที่หามปีนั่นคอยว่าคือว่าผู้คนนี้หรอก อยู่นครนี่ล่ะ
อยู่นกแค้นเด้
ฮะ
ทด แล้วรถพ่อหมอกก็ยังเห็น อะไรก่อน
พอ พอหน่อยตัวน่ะพอหน่อย
หน่อยบ่
พอเมื่อนี่ได้จัง แต่ตอนนั้นมันลอยเศร้าจักสิ ตัวนั้น คอยเอามาแต่พูนคนไหนพอน่ะ ที่หามไปแก้ใหม่คอยแต่พูน หลายปีแล้วบอกแต่ว่ามันยังมันก็ยังคือเก่านั่นล่ะ
ฝนตกแล้วยาย
เรืออยู่ปุ่นอยู่ครับ
ขอแม่นไม่จะหลุดอีกก็
ฝนก็ตก ตก ตก ตก
ฝนตกดิน เป็ดจ้ะ
มาแล้วบ่น่ะ ไปเอา กำลังไปเอา หามาปาดปาดข้อมันไปเฮ็ดเงินเพิ่นนี่
คือข้างหมอ
เพิ่นบ่ให้
บ่ให้ปาดอยู่เฮือน
เอาปาดอยู่ไสก็ได้เอามาเฮ็ดอยู่นี่นี่ใกล้นี่
นี่ไม่เฮ็ดตาคนอยู่นี่นี่ประชด
เดี๋ยวจะไปข้างหมอให้
มันสิข้างหมอไปให้ปาดคอมาเลย
อืม
เพิ่นบ่ให้ขายอยู่เงินเพิ่น
มาไผใหญ่
หืม
เพิ่นคนวัด
แต่มา
มามาผู้ใด
มาบัดติม
บ่
ว่าทำดอกที่ต้นมัน <laughs> มันก็กินคือเก่ามา
หากินเร็วปานยัง หากินกินดีคักสะดอก
บ่สิต้นมันตัวละ
ที่ตัวมันนี่
ไม่ทางมาแต่เจ้า เลี้ยงยุ่นแล้ว เออก็คือแต่ละเว้ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูการทำบังเกอร์ขุดหลุมหลบภัยที่บ้านนาหนองว่าค่ะ ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลค่ะ ติดชายแดนค่ะบ้านเฮา ช่องบกอำเภอน้ำยืน
ผมอยู่เลย
ขุดไอ้หลุมหลบภัยให้ ชาวบ้านค่ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวสิไปข้างหมอยเขาก็ถ่ายให้ในที่ละหนู เจ้าเศร้าถ่ายแล้วบ่
บอบอเศร้า
บ่ได้กินง่ายเด้
ใจเย็นๆถ่ายแล้วค่อยไป
ยามใดมันสิได้
ฝนก็ตกค่ะทุกคนตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะวันเสาร์อยู่
ถ่ายทอดสดบ่เว้ย
ไม่ได้ถ่ายทอดโชว์
สอดสวยเว้ย
คนที่ยืนตรงนั้นก็คือพยาบาลบ้านนาหนองหว้าค่ะพยาบาลตุยบ้านเฮาค่ะ โอ้ยตกแห้งใหม่แล้วยาย เละเบิดแล้ว เบิ่งไม้ยายติ๋มมันก็มาเบิ่งแมคโคร
จังหน่อยก็ลงไปในหันเนาะลบไผ
เอาไว้จะลบมัน
มันมันนี่บ่เป็ด ข้างหมอให้เราซะ
เอามาแล้วบ่
แม่น
นั่นโตกิน
<laughs> มันเป็นอันลงในนี้อยู่บ่เนาะ
บ่บ่ได้ระบุนาม
อืม เดี๋ยวไปดังไฟ
โอ้ยตัดกล่อง
เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน เอามาเพื่ออยู่เสื้อผ้าพอดีเปียก
เป็นยังอ่ะ
ยันมันเปียก
เขาว่าหมอนมันติดนะ
เออของมันติดเนี่ยพอ ไปมาหมอนที่ติด ก็
ครับ
ก็เอง
แม่นบ่ได้แม่
ก็อยู่
บ่ ไป ไม่ได้เกี่ยวเขานี่
มันก็มันก็
ตามเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตามเนี่ย ตามเนี่ย งานก็ไม่ห้างห้างประมาณทำได้หมด โอ้ย ของเกิด ขาขาเนี่ยขาเนี่ยมามันตันเลยนะ
โอ้ยขอเราแล้วมัน